ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูบ้านเดี่ยวในโซนรังสิตนครนายกนะคะ กับที่นี่ เดอะ ทรัสต์ รังสิตคลอง 4 ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเลที่ตั้งของโครงการที่อยู่ริมถนนเลียบคลอง 4 ตรงนี้ ถือว่าได้เปรียบแล้วก็โดดเด่นกว่าถนนเลียบคลองอื่นๆเยอะเลย เพราะว่าถนนเลียบคลอง 4 เนี่ยขยายเป็น 4 เลนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้าออกโครงการสะดวกสบายมากๆค่ะ ทางด้านของรังสิตนครนายกก็ได้ มาจากลำลูกกาก็ได้อีกเหมือนกัน ส่วนการเดินทางเข้าเขตศูนย์กลางธุรกิจนะคะ ก็เลือกได้ 2 ทางอีกเหมือนกัน ไม่ว่าจะออกไปทางปากทางรังสิตนะคะ มีพหลโยธินแล้วก็ดอนเมืองโทเว หรือจะออกไปทางวงแหวนกาญจนาภิเษกก็สะดวกสบายไม่แพ้กัน เพราะว่าถนนสามารถเชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ได้เลย เข้าไปดูบ้านข้างในกันค่ะ ในโครงการ เดอะ ทรัสต์ รังสิตคลอง 4 นะคะ จะมีบ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมด 171 ยูนิตค่ะ ในจำนวนนี้ก็จะแบ่งเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวอย่างละประมาณครึ่งๆ ใกล้เคียงกันค่ะ โดยวันนี้เราจะดูบ้านเดี่ยวในโซนใหม่ค่ะ ชื่อว่า Multi Purpose แค่ชื่อก็สื่อแล้วค่ะว่าเป็นบ้านที่เขาออกแบบให้มีความยืดหยุ่น ให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวก ขนาดที่ดินอยู่ที่ประมาณ 56 ตารางวานะคะ ที่จอดรถรองรับได้ 2 คัน มีบริเวณบ้านให้เราสามารถจัดสวนได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็คือ 165 ตารางเมตรค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีพื้นที่ที่เป็น Multi Purpose ให้เราปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้งานได้สะดวกยังไงบ้างเข้ามาค่ะ โอ้โห เข้ามาภายในบ้านแล้วนะคะ จะเห็นถึงความต่อเนื่องกันค่ะ ระหว่างพื้นที่ด้านนอกที่เป็นสวนสวยๆของเรากับพื้นที่ที่อยู่ในบ้าน เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหน หันไปทางไหน หันซ้ายหันขวา เราก็จะเห็นสวนสวยของเราทั้งนั้นเลย เพราะว่าผนังบ้านด้านนี้ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย layout ของชั้นล่างนะคะ จะบอกว่าเป็นพื้นที่ Open Space ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ อาจจะเห็นว่ามี partition แต่ว่าในบ้านจริงเป็นพื้นที่เปิดโล่งทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีความสะดวกสบายมากๆ ในการที่เราจะจัดวางพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ได้อย่างสะดวก แล้วโซนด้านนี้นี่แหละค่ะ พื้นที่ที่เป็น multi purpose เราสามารถจัดพื้นที่ใช้สอยได้ตามความต้องการ เป็นห้องทำงานก็ได้ เป็นห้อง สำหรับเด็กๆมานั่งเล่นกันก็ได้ เพราะว่าด้านนี้ นี่เห็นไหมคะ เปิดออกมาก็เจอกับสวนด้านข้าง ได้บรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ นี่คือบริเวณที่เราสามารถจัดวางโต๊ะอาหารแบบนี้ก็ได้ แล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือหน้าต่างตรงนี้บานใหญ่มากๆ นี่เห็นไหมคะ ยังไม่หมดค่ะสำหรับการใช้สอย และด้านนี้ก็คือห้องครัวนั่นเอง ใส่ประตูเข้าไปตรงนี้นิดเดียวก็เป็นครัวปิดได้แล้ว ส่วนประตูด้านนี้เปิดออกไปที่ลานจอดรถค่ะ เวลาซื้อข้าวของเข้ามาเนี่ยเข้าทางด้านนี้แล้วก็เอามาเก็บของในครัวได้อย่างสะดวก นี่ค่ะ บริเวณห้องครัวไม่เล็กนะคะ แล้วก็มีทั้งบานหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้สามารถระบายอากาศได้อย่างสบาย ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ฟังก์ชันใช้งานได้ครบ ทั้งส่วนแห้งแล้วก็ส่วนอาบน้ำตรงนี้ ใช้ได้จริงๆนี่ระบายอากาศได้ด้วย ช่องรับแสงแล้วก็ระบายอากาศ layout บนชั้น 2 เขาวางแตกต่างจากที่เราเคยเห็นนะคะ เพราะว่าห้องนอนทั้ง 3 ห้องเนี่ยอยู่ในโซนด้านหน้าบ้านทั้งหมดเลย 1 2 3 เพราะฉะนั้นทุกห้องก็จะได้วิวได้มุมมองที่ดีที่สุดของบ้าน แต่ Master Bedroom ด้านนี้ต้องพิเศษกว่าแน่นอน มาดูค่ะ Master Bedroom ค่ะ ห้องใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่าอยู่ในโซนของด้านหน้าบ้าน แล้วก็ได้ความลึกทั้งหมดของตัวบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเตียง King Size วางไว้ตรงนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับระเบียงส่วนตัวของเรา แล้วก็ด้านนี้มีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็พื้นที่ให้ทำ walk-in closet ด้วยนี่ ว้าว ห้องนอนที่ 2 ค่ะ อยู่อีกมุมด้านหนึ่งของบ้าน เพราะฉะนั้นได้หน้าต่างเปิดรับลม 2 ด้าน ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ยังได้นี่เป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้ทำให้มีมุมมองในการรับแสงธรรมชาติ แล้วก็มุมมองในการชมวิวได้กว้างขึ้นกว่าเดิม นี่แหละค่ะ บ้านเดี่ยวแบบ Multi Purpose ของ The Trust รังสิตคลอง 4 เขาออกแบบบ้านให้มีความยืดหยุ่นค่ะ ผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวก แล้วก็ในเรื่องของทำเลที่ตั้งตรงนี้ก็น่าสนใจ ถนนเลียบคลอง 4 มีศักยภาพในการเจริญเติบโตสูงมากๆค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านในโซนรังสิตนะคะ ต้องเข้ามาดูที่นี่ด้วยค่ะ The Trust รังสิตคลอง 4 วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ